ไปเริ่มกันที่อุทัยธานีครับนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีก็เป็นประธานในการเปิดโครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชนนะครับ สามัคคีปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับกิจกรรมก็ประกอบด้วยการทอดผ้าป่าสมทบเมล็ดพันธุ์พืชกิ่งพันไม้โดยขอรับบริจาคจากส่วนราชการและก็กลุ่มพลังมวลชนองค์กรเครือข่ายต่างๆนะครับและประชาชนผู้มีจิตศรัทธามีเครือข่ายโคกหนองนาเป็นแกนสำคัญในการดำเนินงานครับการทอดผ้าป่าก็ได้รับบริจาคเมล็ดพันธุ์จำนวน249ชนิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามือสามัคคีบำเพ็ญประโยชน์ครับและปลูกต้นไม้ได้แก่ต้นรวงผึ้งนะครับแล้วก็ต้นทองอุไรเนี่ย300ต้นผลไม้อีก150ต้นด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ อ่ะ
จากอุทัยก็ไปกันที่ยโสธรครับ
ครับ ครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรครับนายสุวัฒน์เข็มเพชรก็เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสร้างนวัตกรรมด้วยการติดตั้งถังดักไขมันทำถังหมักรักโลกและก็ทำเสวียนรักโลกโครงการจิตอาสารักแม่น้ำลุ่มน้ำจังหวัดยโสธรครับพร้อมหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดในอำเภอเมืองยโสธรผู้นำท้องที่นะครับและก็บุคลากรในสังกัดกำลังพลประชาชนและจิตอาสา 904 ในการร่วมกันทำกิจกรรมในครั้งนี้ครับเมื่อวานนี้
เป็นไง
18 กรกฎาคมเป็นวันครบรอบวันคล้ายวันสวรรคต
ครับ ครับ
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีครับสมเด็จย่าหลายจังหวัดก็มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณครับเช่นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับนายสุภสิทธิ์กเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจณบริเวณศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองท้องถิ่นจิตอาสาพระราชทานช่วยกันทำความสะอาดตัดหญ้าตกแต่งต้นไม้สนามหญ้าเพื่อปรับภูมิทัศน์บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ลานจอดรถให้สะอาดครับสร้างบรรยากาศที่ดีสำหรับประชาชนที่ออกกำลังกายช่วงเช้าช่วงเย็นครับเช่นเดียวกับที่จังหวัดสกลนครนะครับก็รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนายชานนท์วาสิกสิริก็เป็นประธานจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาจังหวัดสกลนครโดยมีในอำเภอเมืองสกลนครหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา
ครับ ครับ ครับ
904 จิตอาสาพระราชทานครับและก็ประชาชนจิตอาสาร่วมกันพัฒนาทำความสะอาดตัดแต่งต้นไม้กิ่งไม้กำจัดวัชพืชเก็บขยะมูลฝอยปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามที่บริเวณของดอนโพนทันบ้านงิ้วดอนหมู่ที่ 1ตำบลงิ้วดอนอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับแล้วก็มีที่สระแก้ว
ครับ ครับ เอาไป จังหวัดสระแก้วกันหน่อยนะพากันที่สระแก้วครับนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยข้าราชการประชาชนจิตอาสาและจิตอาสาพระราชทาน
ครับ
904 วปรร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดเก็บกวาดขยะเศษไม้ที่ฝายคลองพระสะทึงตำบลวังใหม่อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วอ้าวมาใกล้ๆกทมกันอีกนิดนึง
ครับ
ขยับมาที่จังหวัดปทุมธานี นายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการปทุมธานีได้เป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ดูแลรักษาทำความสะอาดบริเวณหมู่3ตำบลบางกระบืออำเภอสามโคกพร้อมด้วยปลัดจังหวัดปทุมธานีนายอำเภอสามโคกหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจิตอาสา904และจิตอาสาพระราชทานเพื่อร่วมสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนทุกคนทุกฝ่ายนี่แหละครับได้ตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญในการรักษาความสะอาดของบ้านเรือนถิ่นฐานที่อยู่ฟื้นฟูให้ลำคลองให้มันสดใสใสสะอาดสวยงามแล้วก็เป็นการช่วยสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ครับผม